นั่งเลยไม่เป็นไรหรอก น้องปันมา วิ่งมาเร็ว ปัน วิ่งมา สวัสดี ครับวันนี้เรามาที่ไหนกันเนี่ย เตบอนเรามากางเต็นท์ที่ทะเลครั้งแรกแล้วเป็น วันที่อากาศร้อนมากใช่ไหมครับ และ แคมป์ก็ไม่มีแอร์ให้เช่า เพราะว่าแอร์เช่าเต็มแล้ว แต่ว่า คิดว่าจะร้อนมากแต่ลมเย็นมาก เพราะว่าเป็นลมทะเลนะตรงนี้ อะไรคะพอไปเก็บหอยมาด้วย ใช่ ตรงนี้มีที่เต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ แล้วก็เรานำเต็นท์มาเองค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มีร้านอาหารและดนตรีด้วยนะคะ ห้องน้ำอยู่มุมนู้นนะคะ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีห้องพักให้เช่า นี่
มันไม่
บริเวณหน้าแคมป์แล้วนะคะ ก็มีสนามหญ้าให้เด็กชายเตะบอลเล่นด้วยนะคะ เตะฟุตบอลเล่น แต่ห้ามไปเตะใกล้ต้นตาลนะคะ เดี๋ยวต้นตาลหล่นใส่หัวค่ะ
เหมือน
กระต่ายตื่นตูม ยังไงนะ
แม่
มีปู
มันตัวเล็กนะ
ใช่มีกั้งสด เอ้ยกุ้งสดด้วยอู้กั้งใหญ่มาก
เฮ้ย
อันนี้ปูดำ โอ้ปันกั้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ เป็นๆเลยอ่ะ
โอ้แม่
โอ้
โอ้
โอ้ปลาสดๆ
อันนี้คือ สีเหลืองคือตัวอะไรเหรอ ว่าไม่ใช่ล็อกในตัวคุณ
<laughs> ไปแต่งตัวเรียบร้อยไปเร็ว น้ำทะเลกัน
ข้างล่างเป็นลาวานะคะ
ค่ะไป ตอนนี้4 โมงกว่าเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ
ลาวา
ค่ะพี่ไปแล้วในห้องน้ำค่ะ โอ้โห ลงเล่นน้ำกับพ่อได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปรอนะคะ ไม่ลงน้ำเหรอคะ ลงน้ำไหมคะ ทำอะไรจ๊ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานที่ไหน
หนู กำลัง ทำอ่าง
ถามว่าไฟร้อนไหม สบายสบาย เอามือจับยังได้
ง่ายง่าย ยังไง รอชมใช่ไหม ควงนี่ไงเขากำลังเตรียมโชว์อยู่ ว้าวร้อนมาก ว้าวร้อนมากเลยโอ้โห ใกล้แล้วมาก อือหือโอ้ เดือดมาก ไป อุ้ยอุ้ย <laughs> ใกล้มาก โอ้ยหนูจะมังชนลูกโอ้ ว้าวใกล้มากเลย โอ้ ขอโทษค่ะ ดูนี่โอ้ยโอ้ย เหมือนลูกคางเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้
ถ้าหนาวหนาวไปไหน แต่ว่าไฟมันร้อน
เฮ้ย โอ้ยอยู่บนหัวเราเลยอยู่บนหัวเราเลย กลัวไหมเสียวไหม โอ้หมุนอยู่บนหัวเราเลย
ร้อนมาก
ว้าวสวยมากโอ้
Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop. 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 Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
นิ่ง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  สู้สู้ใช่ขอบคุณ อันเจมา อุ้ยนี่นี่นี่อะไรเนี่ยนายน่ะ ปลาหรือกุ้ง ไปแล้วเอาพี่แปรไปไหน เอาพี่แปร เป็นยังไงมั่งนอนเตะกลางเต็นท์ริมหาดตรงทะเลครั้งแรก ชอบไหม
ชอบ
แต่เวลาน มันจะมีทรายเยอะหน่อยเนาะมันนอนไม่สบายตัวเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ติดตรงนอนอย่างเดียวเลยลมก็มี
แอมไปอาบน้ำใหม่ เต็นท์ที่มีแอร์ด้วยอ่ะ
อ๋อต้องมีแอร์ด้วย
เพราะหนูเห็นเต็นท์ที่มีแอร์
อะไรติดปากหนูขนม <laughs> ใช่ไหมเราจะเช่าแอร์แต่ว่าแอร์หมดก่อนเนาะเราก็เลยได้นอนพัดลมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแบบทุลักทุเลเพราะว่าตอนกลางคืนมีเด็กน้อยสองคน หงุดหงิดทรายติดแข้งติดขาใช่ไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วเป็นกำลังใจให้เราไปนะคะให้ถึง 7,000 subscribe เร็วๆนะคะ
ใจ นะคะ เก็บพัน subscribe เลยนะ
เดี๋ยวก็มาอีกนะคะบ๊ายบาย ถ้าถึง 7,000 subscribe นะคะผมจะ
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ